สวัสดีค่ะ เด็กๆทุกคนค่ะ วันนี้พบกับครูหน่อยในวิชาภาษาไทยนะคะ หยิบสมุดหยิบดินสอขึ้นมาเลยค่ะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เมื่อเสร็จแล้วเด็กๆเขียนนะคะ เขียนวันที่ เขียนคำสั่ง เมื่อเขียนวันที่กับคำสั่งเสร็จแล้ว ให้เด็กๆมาดูค่ะ คุณครูหน่อยมีข้อ 1 ถึงข้อ 7 ให้เด็กๆเขียนข้อ 1 ถึงข้อ 7 ลงไปในสมุดค่ะ เมื่อเขียนเสร็จแล้วเด็กๆมาดูข้อ 1 ค่ะ คุณครูหน่อยมียอยักษ์บวกสระอา บวกดอเด็กบวกสระอีใช่ไหมคะ เป็นคำว่ายออายาดออีดี เด็กนำคำว่ายาดีมาใส่หลังเท่ากับค่ะ แล้วเขียนลงไปค่ะ ยออายาดออีดี ยาดี เมื่อเสร็จแล้วนะคะเด็กๆทำข้อ 2 ถึงข้อ 7 เลยค่ะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จทุกข้อแล้ว อย่าลืมส่งมาให้คุณครูหน่อยดูบ้างนะคะ และพบกันใหม่ค่ะในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน